ฉันจะไปหาเธอเอง
สวัสดีครับมารีวิวพี
ในระหว่างนั้นนางเอกกำลังเก็บของใส่กระเป๋า
เอส พีตัวนี้รุ่นพัน
แล้วหันมองไปที่ห้อง
ขายใน Shopee
ในที่สุดฉันก็ต้องจากไปจริงๆ
พันห้าร้อยบาท
แล้วมั่นม่านก็เดินเข้ามาถามพี่จะไปไหน
ถ้าขายใน
นางเอกบอกว่าตามที่เธอต้องการไง
ปกติ
บ้านหลังนี้มันเป็นของเธอแล้วเธอก็ยิ้มอย่างภูมิใจ
YouTube หรือ ผมก็แค่ YouTube
บอกว่ายอดเยี่ยมไปเลยแต่เธอไม่ต้องกลับมาอีกนะนางเอกตอบกลับมั่นม่าน
ในราคาพันสี่ร้อยบาท ตัวนี้เมม หกสิบสี่ มีสายชาร์จไม่มีเคสให้นะครับ
คนตระกูลเชียไม่ได้ถูกเธอหลอกไปตลอดหรอกนะ
มาดูตัวเกม
วันหนึ่งหากเรื่องมันแดง พวกเขาจะลงโทษเธอ แล้วเธอจะต้องเสียใจ เธอตอบว่าฉันจะรอ แล้วแกล้งเจ็บตัวอีกทั้งใส่ร้ายนางเอก พี่เหนียนเหนียน ฉันจะให้พี่ไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีก ฉันจะทิ้งปัญหาให้พี่เป็นครั้งสุดท้าย ให้พี่จากไปซะ และพระเอกก็รีบวิ่งมาดูม่านม่านต่อว่านางเอกว่ารังแกม่านม่านอีกแล้วเหรอ ม่านม่านบอกว่าฉันก็แค่ชนพี่เขาโดยบังเอิญ พระเอกผลักนางเอกออก จิงอันให้นางเอกคุกเข่าขอโทษม่านม่าน นางเอกยืนแทบไม่ไหว
เป็นรุ่นพันนะครับ
พระเอกจะไปช่วยแต่ม่านม่านก็รั้งไว้ ฉันปวดหัวไปซื้อยากันได้ไหม
ของผมของแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์
นางเอกหันมองพระเอกแต่เขากลับไม่ได้สนใจเธอเลยเขาพาม่านม่านออกไป
บอลตัวนี้ผมพัฒนาขึ้นเองนะทำเอง อ่าอ่าจะไม่เหมือนใคร
นางเอกยิ่งเจ็บปวดใจ
แต่ทดสอบแล้วว่าเล่นได้
จิงอันบอกว่าอย่าให้มีครั้งต่อไปอีก ครั้งนี้ฉันจะปล่อยตัวเธอไป นางเอกถึงกับพูดไม่ออก และพยุงตัวเองขึ้นมาด้วยความบอบช้ำ แล้วคิดว่าฉันจะต้องอดทนต่อความเจ็บปวดนี้ ฉันไม่เจ็บหรอกฉันจะไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดจะได้ไม่โดนรังแกอีกต่อไป
อ่า Shopee จะขายแพงกว่าร้อยหนึ่งเพราะว่าผมต้องโดนหักค่าใช้จ่าย
จากนั้นนางเอกก็พาร่างสะบักสะบอมมาที่บ้านเซีย แล้วขบวนรถหรูก็มารับ พร้อมกับคุณลู่หรือว่าลู่ฉีคู่มั่นของเธอ ที่เขาเดินลงมาจากรถและมารับนางเอกด้วยตัวเอง นั่นทำเอานางเอกถึงกับตะลึง เขาแนะนำตัวเองว่าฉันลู่ฉีนะ นางเอกกำลังจะแนะนำตัว แต่แล้วกลับเป็นลมไป เขาก็รับนางเอกเอาไว้ แล้วอุ้มเธอขึ้นรถ พระเอกได้มาเห็นก็ตกใจมาก จิงอันถามว่าเป็นอะไร พระเอกบอกว่าเพิ่งเห็นเหนียนเหนียนไปกับผู้ชาย เขาทักว่าใคร พระเอกคิดว่าเหมือนจะเป็นคุณชายตระกูลลู่ เขาตกใจมากแล้วบอกว่าพี่อาจจะมองผิดไปก็ได้ ตระกูลลู่เป็นตระกูลทรงอิทธิพลมากที่สุดในเมืองหลวงนี้ เธอไม่มีทางไปกับเขาได้หรอก พระเอกเลยคิดว่าหรือเขาจะมองผิดไปจริงๆ แล้วนางเอกก็สงสัยว่าลู่ฉีจะมาเป็นสามีของฉันจริงเหรอ เขาลูบใบหน้านางเอกแล้วบอกว่าไม่ต้องกังวลนะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราพบกันหรอก นางเอกตอบว่าฉันไม่เคยเห็นคุณมาก่อน เขาขอให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แล้วเขาจะบอกเธอหลังแต่งงาน วันนี้เธอไปจดทะเบียนสมรสกับฉันได้ไหม นางเอกจับมือเขาแล้วพยักหน้า ซึ่งทำให้เขาพอใจมาก ภาพตัดมาที่พระเอกก็ถามจิงอันว่าเห็นนางเอกไหม จิงอันบอกว่าไม่เห็น มันมานบอกไม่นานมานี้เห็นพี่เหนียนเหนียนขึ้นรถไปกับคนแปลกหน้าไม่ใช่หรอ บางทีอาจเป็นแฟนใหม่ของพี่เหนียนเหนียนก็ได้ พวกเขาต่างบอกว่าเป็นไปไม่ได้ พระเอกจะไปหาเธอ จิงอันก็จะไปด้วย เราไม่สามารถให้เธอมาทำลายชื่อเสียงของตระกูลเซียได้ แต่แล้วข่าวก็ออกมาว่าตระกูลลู่แต่งงานสายฟ้าแลบกับเชียวเหนียน พวกเขาที่ได้เห็นข่าวตกใจมาก เขาเป็นภรรยาตระกูลลู่เหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน มันมานบอกว่าภูมิหลังของพี่เหนียนเหนียนไม่ดี จะมาเป็นภรรยาคนที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองได้ยังไง จิงอันเลยคิดว่าอาจจะชื่อคล้ายกันก็ได้ ตระกูลเชียวล่มสลายไปแล้ว ตระกูลลู่จะไปคบกับเธอได้ยังไง
เอ่อพวกนี้คือ
เหนียนเหนียนช่าง ร้ายกาจจริงๆหนีออกจากบ้านไปทำให้ตำรวจ
อ่า ดี แอลซี นะครับมันจะเล่นไม่ได้ครับแต่ว่าอย่างที่ผมเคยอธิบายหลายคลิป
หาวิธีจะปล่อยเธอไปง่ายๆไม่ได้
ว่า ดีแอลซี
เขาต้องส่งคนไปตามหาเธอ
อย่าไปลบมันคนอื่นไม่มี
จากนั้นพระเอกก็โทรหาคนสั่งให้ไปตามหานางเอกว่าเธออยู่ที่ไหน
มีผมคนเดียวที่ทำดี แอลซี โอเคครับ ดี แอล ซีคืออะไร
จิงอันทักเขาว่า
ก็
ตามหาเธอตั้งนานแล้วไม่เห็นได้เรื่องเลย
มันเสริม ตัวเกมนะฮะเหมือนเราซื้อไอเทมประมาณนี้ครับ
พระเอกบอกว่าเธอจะกลับมาไม่ช้าก็เร็ว เธอไม่มีอะไรเลย
นี่ก็ ดีแอล ซี ครับ
จิงอันเลยกินอาหารต่อ แล้วบ่นว่าทำไมอาหารรสชาติแย่แบบนี้
ครับ
พวกเธอคิดจะทำร้ายเราหรือไง สาวใช้เก่าขอโทษ แต่เมื่อก่อนอาหารพวกนี้ทำโดยนางเอก ตอนนี้รสชาติก็เลยไม่เหมือนเดิม พระเอกบอกว่า